ก็ขอสวัสดีชาวโลกทุกคนกันด้วยนะครับ และตอนนี้มาอยู่กับนายชิวาคนเดิมนะฮะ รู้สึกว่าช anel ของผมก็ร้อยวิวกว่าแล้ว ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เป็นเกมที่2แล้วนะฮะ แต่ว่าเป็นคลิปที่3ก็ฝากเพื่อนๆดูด้วย โอเค เรามาเล่นเกม Cat Mario กัน
โอ้ยโอ้ยเมื่อกี้กูขอโทษ
เริ่มเลยดีกว่าฮะ เอาด่านแรกกันเลย โอ้ไม่เคยเล่น ชีวิต3เนี่ยแม่ รู้สึกว่าจากที่เคยดูเขามาเขาจะเล่นอย่างนี้ เอ้ย ทำไมมันลื่นวะ ยังอยากเอาใหม่
วางยิงหมดจังวะ
ฮะ
ไอ้คนที่วางไม่ล็อก
อึบแอ หลบ
เนี่ยแม่งวาง
เป็นยังไงเราเป็นยังไงเราเป็นยังไงเรา
ตรงหน้า
แสบ แตกหมดละ ฮึบ มันต้องเป็นเห็ดไม่ใช่หรอ ไอ้ ลื่น คือคนที่เคยเล่นมันจะรู้ไงมันจะลื่นแค่ไหนกูไม่ คือมันไม่ถึงไหนเลยนะชีวิตศูนย์ละ ฮึบ เฮ้ยเดี๋ยวมันลื่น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 แหมข้ามไปเลย แหมนะ ไอ้ <laughs> จะว่ายังไงไอ้อิดลม เคยเดี๋ยวเคยดูโดเรมอนตอนนั้นป่ะไอตอน บล็อกอากาศไอ้นี่มันไม่ใช่บล็อกอากาศแล้วมันไม่ใช่บล็อกอากาศแล้ว ฮึบรอดเก็บทอง แม่โคตรเซียน รู้สึกว่าตรงนี้มันจะอะไรอันไหนนะไม่มีอะไรหรอกเฮ้ยโอ้โหรอดคนเรา ความสามารถแค่ไหน
แลกขวดกันมาเมื่อกี้เอาขวดอะไรมาเอาขวดแดงให้เรา
เอา
เอาขวดเราไปแลกขวด
ไอ้แล้วมึง บักไอ้แสดแล้วบักมึง พี่มึงแล้วออกยังไง ตัด พอเล่นใหม่ก็ได้วะ ลีน่าแม่ง โอเคฮะเรามาเล่นกันใหม่แล้วนะฮะ ก็ เมื่อกี้มันน่าจะบั๊กหรือว่ายังไงไม่ตายไม่หล่นไม่อะไรเลย ความสามารถนะแหมล้วนๆทำอะไรไม่ได้ฮะเก็บธงเหมือนเดิม เดี๋ยวโอ้โห อะไร อะไร ดาวอะไร เก็บธง เฮ้ย มูฟเมนต์ เดี๋ยว ไอ้สารแล้วหล่นอีกแล้วมันลื่น บั๊กจริงๆกูไม่เล่นแล้วเอาใหม่สักรอบก่อน เอาละมาอยู่กับรอบที่3นะของแคนมาริโอ แม่สเต็ปเดิมฮะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก
อีกแล้วครับ
ไม่อีกแล้วฮะไม่อีกแล้วเก็บธงฮะ สบายครับ
เฮียโดดเข้าไปสับไม่ตาย
เดี๋ยวโอ้โหเกือบลืม
โอ้ไม่ตายอะไรที่เป็นอะไรที่นะครับ
ฮึบฮึบฮึบแน่ไม่ลงแล้วครับผมนี่ไม่ ไอ้ซ่าลงรอบที่สี่โอ้โหมึง
เดี๋ยวทำบุญนิดเดียวตายเนี่ย
แล้วหล่นไม่ได้เลยนะโอ้โหอ้าวหล่นได้แล้วเย่หล่นได้แล้ว
ปั่น กูจะกดปั่น เฮียไม่เสร็จกูตัวนี้ ใจนะ
เจ็บใจหนักเอ้ยโอ้โหเกือบหล่น คนเรามัน ไม่มีพลาดรอบสองอันแน่อ๋อมันมีทางข้างบน แม่กูโง่เป็น อะไรเล่าเมฆมึง สัตว์ <laughs> ขอโทษครับที่คำหยาบนิดหนึ่งนะ
เฮ้ยอย่าบอกใครว่ากูเล่นกันเล็ตนะเว้ยแค่1 ต่อ 6
มึงคิวหกใช่ไหม
ไม่ฝ่าย
บ้า เดี๋ยวโอ้โห แม่เมฆมึงไอ เอา อะไรวะ มึงทั้งบั๊กทั้ง <laughs> มาริโอฮะ เล่นใหม่เราพยายาม ฮึบฮึบฮึบแน่เอ้ยเดี๋ยวมันลื่นว่ะ สำหรับคนที่เล่นมันจะรู้ว่ามันลื่นแค่ไหน เดี๋ยวตรงนี้เราจะไม่อันแน่ อะไรวะแค่นี้ก็โดน ติด-1มันจะผ่านอยู่แล้ว เฮ้ยโอ้โหเกือบหล่นเกือบโอ้โห ยังไม่หล่นยังประคองได้ยังประคองได้ยังประคองชีวิตได้ ฮึบ แม่นะ เดี๋ยว โอ้ยเหี้ย
แกเกมที่อะไรมีความเร็วอย่าง
มันจะไม่มีวาจาดีเสมอไปหรอก <laughs> ฮึบ ฮึบเฮ้ยเดี๋ยวโอ้รอดแล้วจังหวะนี้แม่ รู้สึกดีใจแป๊บ ข้ามเอ๊ะมันจะมีอะไรเปล่าวะ ฮึบ อะไรวะ ไม่มากยังไม่มากยังไม่มากด่านแรกยังไม่มาก ฮึบโอ้โหไม่หล่น แม่เอาเขาไม่อยู่จริงๆคนคนนี้ เอ้ยโอ้โหมันลื่นใช่ไหม ฮึบ ไอ้โอ้โหมันอะไรวะแค่นั้นก็โดน มึงตลก ยังไม่มาก ฮึบ ฮึบฮึบโอ้โหไม่หล่น โดดโดดโดดเอ้ย แค้นไม่รู้มีแค่4ปุ่มนะแต่ว่าถ้ามีปุ่มมากกว่านี้คงจะไม่เล่นไม่มีใครเล่นแค่4ปุ่มก็ไม่มีใครอยากเล่นแล้วแหละ แน่แน่รอผมนี่รอเลย เดี๋ยวตรงนี้รู้สึกจะมีเหลืองๆใช่ไหม เหลืองๆก็ต้องฮึบ เฮ้ยแม่เป็นไงหลอกผมไม่ได้หรอก จังหวะนี้ต้องกระโดดไปเลยฮะ แม่ผ่านแล้วฮะจังหวะนี้ โคตรสบายใจยา
เล่นเหี้ยเล่นโดนเขาด่าเลยเนี่ยถึงก็ปิดไมค์เขาเลย
ไอ้สัตว์ อะไรวะมึงผ่านแล้วนั่นน่ะ แล้วต้องทำไงวะ เฮ้ยติดโอ้โหเกือบหล่นเกือบลืมเดี๋ยว ฮึบฮึบ แม่ฮะ นั่นแน่ผมนี่รอเลย เออ อะไรวะโดนไม่ได้เลย โอ้เพิ่งรู้ ว้า-6ยังไม่ยอมแพ้ต่อเกมนี้ แน่ไม่หล่นละ ฮึบ ฮึบ อันแน่รู้สึกว่าฮึบ มันจะมีอีกขั้นหนึ่งอันเดียวโอ้โหเกือบโดนโอ้โห ฮึบ กระโดดผ่านหมด ต้องโดดยังไงวะอันแน่ หรือว่าต้องกระโดดให้พ้นหรือเปล่าวะ เออ โอ้โห เข้าบ้านดิเข้าบ้าน เข้าบ้านเข้าบ้านยังไงวะ เอา อ๋อ มึงต้องไปก่อเสาบ้าแล้วหล่นร่องอะไรวะ เข้าใจละภาค3ครับ
ล่าสุดอะ
โอ้โห-7เองอะ ยังไม่เยอะเท่าไหร่ เฮ้ยโอ้โหเกือบหล่น ฮึบ ฮึบ เดี๋ยว แม่เจียวโอ้โหไม่โดน จังหวะนี้แม่นี่จะเป็น ทีมฟุตบอลคงจะแบบ เฉียดเสาแต่ ลืมไปโอ้โห อยากจะกรี๊ดเป็นภาษาตุรกีกรี๊ดไงวะ ฮึบ ฮึบโคตรลื่น ผมนี่โคตรลื่นเลย ฮึบ ฮึบ หลบชิวฮะจังหวะนี้แหละรู้แล้ว เหลืองๆไม่ลืมหรอก ฮึบ แม่น้องตา แล้วก็ไปก่อนเสาฮะ โอ้โหตบมือ ผ่านแล้ว stage ที่1กว่าจะเอาอะไรโฆษณาได้อย่างนี้ stage ที่1ผ่านไปแล้วฮะลบ ไม่มาก เราก็วิ่งเข้าไปเลยฮะ ปึ๊บอ้าว อะไรวะ อย่าง-9เองชีวิต ขึ้นไปข้างบน ปึ๊บ แน่เอาแล้ว เอา อ๋อนี่ไงหล่นลงเดี๋ยวดิ ไอ โอ้โหเห็ดมึงก็เก็บไม่ได้ ทำไมเก็บเห็ดมึงจะติดคุกหรือไง เห็ดอีกแล้ว ออกไปเห็ดออกไป เอ้า โดนได้ยังไงวะ โอ้จะเข้าด่าน2ได้ไหมเนี่ย ฮึบ แน่ ปลาเห็ดมึงอีกแล้วไอ้เซิร์ช พี่มึง เอาเห็ดออกไปได้ไหม ไม่มันมีเห็ดแล้วคือแบบ โดนตรงนี้ก็เห็ดอีก เอ้ยเข้าตรงนี้แม่ง จาก-8 <laughs> เล่นกันตรงนี้ก็ครึ่งชั่วโมงแล้วแหละฮึบ แม่ผ่านปลาไปได้นะ ลงไปเลยจังหวะนี้ โอ้โหแม่เห็ดทำอะไรไม่ได้จริงครับคนคนนี้ ลองผมไม่ได้นะครับ จิกจิกจิก จิกตึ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 กโอ้ย งามไส้โอ้โห จิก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  อันที่3ใช่ไหมแล้วก็เดินข้ามไป อึ๊บ แล้ว โอ้โหมึงปิดโอกาสคนรอดไม่ <laughs> โอ้ my god เรา15แล้ว ฮึบ ฮึบโดดไปโดดไปอยู่แล้วหล่นทำไมอีก ผมนี่หล่นตามเลย โอ้ยลื่น อย่างคนเรามันไม่ยอมแพ้ต่อโลกง่ายๆแล้วครับ ฮึบ ไอ อะไรวะ โอ้ยโอ้ย ฮึบ แม่เรากระโดดข้าม โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระโดดได้กระโดดได้แล้วต้องกระโดด จะทนไม่ไหวกับมัน-18เอง-18เองท่องไว้ ท่องไว้ลูก-18เองโอ้โหจะหล่น ดิด แหมอันนี้มีเคาะได้ฮะเราต้องขึ้นทางเคาะแน่นอน แหมเราวิ่งทางบนได้ไหม เราจะวิ่งทางข้างบนกันเลยทีเดียว โอ้โหโคตรสบาย แล้ว เอ้า อะไรของมึง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่-19มันก็แค่-19อย่าง ฮึบ มึงพลาดอะไรวะไอวาโอ้โห <laughs> โอ้ตัวเลขมึงโคตรสูงนี่จะเล่นหุ้นได้กำไรเป็น100 ล้าน ฮึบไม่หล่นแล้วในวันนี้ อึ๊บ แหมเราเข้าตรงนี้ฮะ เราจะลงไปนะฮะ เดี๋ยวจิกเดี๋ยวจิกเดี๋ยวจิก เดี๋ยวจิกโอ้โหมึงไอ้โอ้โห แม่ ไอ้โอ้โหมาริโอมึงแยกล่าง ยังไงคาถาเซียนมึงอะ รู้สึกว่าโนโตะจบไป โอ้ยน่าเซ็งมากฮะ ตั้งใจตั้งใจลูกตั้งใจตั้งใจใจเย็นๆใจเย็นๆอุ้ยโอ้โห โอ้โห แล้ว อะ ไอ้งู จะว่ายังไงวะ เอาโอ้โหแล้วหล่นไปอีก ผมนี่ลงเลย บ้าแล้ว บ้าแล้ว-23มึงบ้าแล้ว เสียงมึงบี้ว่าลมนี่ไหม ฮึบ ฮึบอ๋อตรงนี้ฮึบแม่ ฮึบ ฮึบ อ่ะโอ้ลืม เอ้ย เครียด ยังไม่เลิกเล่นอีก ฮึบมาริโอมึง ความฝันตอนวัยเด็กกูเป็นไหนไปไหนหมด
เขาเรียกว่ามาริโอ เกมที่เขาเรียกกันว่ามาริโอ
เฮ้ย โอ้โหแล้วกูขึ้นไปก็ไม่ได้บ้าแล้ว ยัง ไม่เลิกเล่นอีกไงวะ โอ้โหเกือบหล่นโอ้โห แม่นี่มันมาริโอแมทริก อันที่3เดี๋ยวโดดข้ามใจเย็นไอ้วะฮึบ แม่นะฮะ ฮึบ ฮึบ อันนี้มันไอ้นั่นต้องทำลายก่อน ฮึบ แม่ทำลายนะ แล้วสึกอันนี้มันต้องเก็บกระโดดกลับมาแล้วก็ยังไงฮะ มันก็เดินหล่นไปเลยไงโง่ใช่ไหมไอ้โอ้โหรอด ผมนี่รอดเลยครับ แม่กระโดดวิ่งมาแล้วจังหวะนี้ซาด ไอ้ โจด่ายังไงดี ด่าน2 stage 2จบแล้วนี่ ฮึบ โอ้โหลืม ยังจะทนเล่น ฮึบ เดี๋ยวมันจะมีอะไรบ้างวะอันแน่ฮึบมันโดดกลับ โอ้โห stage หลายชั้น หลายชั้นนะมึงอึ๊บ แต่รู้สึกดาวนี่กินได้ป่าวะ เอ้ยโอ้โหมันจะ กินดาวเหรอ ยังไงวะ ไงเดาใจไม่ถูก แปะ แปะเห็นลิ้นจือมาแล้วฮะ แล้วดาวมึงอยู่ซะขนาดนี้มึงหลบให้กูหน่อยก็ได้นะ เห็ด ลิ้นจือหล่นไปแล้วโอ้โหจังหวะนี้ รอน้องดาวขึ้นไปเลย น้องดาวขึ้นไหมพี่หน่อยนะ น้องดาว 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 น้องดาวน้องดาวน้องดาว น้องดาวรู้ไหมมันยากแค่ไหนผ่านมาเฉยเห็ดลิ้นจือมาแล้ว เก็บเห็ดไอ้โอ้โหดาวมึง ปกติมันตัวใหญ่ เอาใหม่เอาใหม่ stage นี้ไม่ผ่านไม่เลิกหรอก โอ้ลืม ฮึบ น้องดาวไปเลย น้องดาวพี่ไม่กดน้องดาวแล้วครับ ผมไม่เอาแล้ว หล่นไปแล้ว รู้สึกว่ายังไงต่อครับ มาแล้วจังหวะนี้แม่ วิ่งฉลุยแล้วครับ ฉลุยปะวะ ฮึบ แม่ฉลุยจริงๆ เดี๋ยวกระโดด ไอ้เจ้าโอ้ยมัน อะไรวะ เฮ้ย มันยังเกมนี้มันยังตรงข้ามทุกอย่างที่เคยเล่นมา น้องดาวน้อง โอ้ย น้องดาว น้องดาว กูวิ่งแล้ว เอื้อ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้ยโห มันผ่านแบบเร็วๆเลยได้ไหมวะ ยังเราจะรอก็ได้ เราจะรอ stage นี้มันคือต้องผ่าน ใจเย็นไอ้โอ้ไอ้วาใจเย็นไอ้วา ฮึบ รอน้องดาวเอ้ยไม่ใช่น้องดาวเห็ดลิ้นจือกระโดดขึ้นล่างเห็ดลิ้นจือได้ไหมไม่ได้ โอเค น้องดาวน้องดาวจะออกมาเถอะ น้องดาว ฮึบ ลูกบอล กระโดดผ่านลูกบอลแล้วก็จังหวะนี้แม่ รอฮะรอผมนี่รอ ฮึบโอ้โหมันจะเร็วแค่ไหนยังไงก็ไอ้โอ้โห จะผ่านอยู่แล้ว มายังเส้นใหญ่ตรงหน้าแล้วมัน มีความหวังไงไม่รู้เอาใหม่เอาใหม่ ไอ้โอ้โหลืม คนเราก็เงี้ยนะ เล่นไปเล่นมาเริ่มแบบ เริ่มหงุดหงิด เริ่มหงุดหงิดเฮ้ยโอ้ลืม จะผ่านมาวะ โอเคมา1 2 3ฮึบ เราจะไม่ลืมแล้ว ฮึบแหมโดดผ่านอย่างชิวๆฮะ เห็นลิ้นจือวิ่งไปเลยจังหวะนี้แม่ เฮ้ย
โอ้โหเหี้ยแม่งปาก
แม่แล้วตรงนั้น
บริวงแม่งปากนั้นเต็มเต็มเลย
ฮึบ แล้วจะผ่านไหม อีกสักหนึ่งรอบ
ไหนครับ
<coughs> อีกสักหนึ่งรอบเลย โอ้โหเกือบไม่มีที่ยืน แม่ผ่านฉลุยตรงนี้รู้สึกว่าแต่ว่าตรงนี้สิ น้องเห็ดลินจือกับ น้องกล้วยอะ ฮะ หล่นให้มันแบบ มีขอบเขตมีมุม แน่เดี๋ยวลูกบอลลูกบอลลูกบอลมึงเด้งสูงไหมลูกบอลลูกบอล ฟังลูกมึงก็เด้งนะ เดี๋ยว อันนี้ปุ๊บแล้วลงเร็วจังหวะนี้กระโดด ข้ามไปเลยฮะ แม่ครับผ่านแล้วครับผมโอ้โห รู้สึกแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ครับผม เราวิ่งมาแล้ว เฮ้ย อะไรวะ เดี๋ยว มันต้องกระโดดเกาะไปใช่ไหมได้ รอกูแป๊บ แค่เกาะไว้แบบ เต็กตอกเต็กตอกเต็กผ่านอย่างสงบสุข อุ้ยผ่านเว้ยโอ้โห แม่ stage 2โอเคครับผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับชอบกดสับตะไคร้ข้างล่างได้เลยละเอียดยิบยิบเลยข้างล่างนะฮะ ชอบกดถูกใจทางขวาได้เลยนะครับขอบคุณครับ